สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาแก้นะครับผมที่หลายๆท่านเป็นกันเยอะนะครับก็คือเนี่ยครับเน็ตนะครับเป็นรูปโลกอย่างเงี้ยครับแล้วตอนคลิกมาจะเจอแต่โหมดเครื่องบินแล้วพอคลิกโหมดเครื่องบินก็จะเปิดแบบนี้ครับ มันไม่มี ตัว wifi นะครับหรือ Wireless นะครับเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับผมถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวลอง เอาวิธีนี้ไปแก้ดูกันนะครับ เพราะว่าผมเป็นแล้วผมสามารถ แก้ได้นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับ ให้สันนิษฐานไว้เลยนะครับของคุณผู้ชมเป็นที่ driver แน่นอนถ้าเป็นอาการนี้นะครับให้คลิกขวาครับตรงที่ Start ครับแล้วก็ Device Manager ตรงนี้นะครับหรือพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ครับพิมพ์ไปเลยครับ Device Manager นะครับ แล้วจะเจอแบบนี้นะครับต่อให้เป็น Windows 7 Windows 8 8.1 นะครับพิมพ์ไปเลยครับตรงช่อง Search นะครับ Device Manager นะครับพิมพ์แล้วจะเจอแบบนี้ครับ พอเข้ามาแบบนี้นะครับให้มาหาคำว่า Network Adapter นะครับผม ให้เรามาสังเกตนะครับว่าใน Network Adapter มีคำว่า Wireless ไหม นะครับถ้าไม่มีคำว่า Wireless นะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าของคุณผู้ชมไม่มี driver Wi-Fi แน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้สำคัญมากนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมมีแล้วขึ้นเครื่องหมายแบบผมเนี่ยครับให้คลิกขวาครับ มาที่ Enable นะครับ Enable คือเปิดนะครับเหมือนมันปิดอยู่นะครับเป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ ดูครับ สังเกตว่า Wi-Fi ผมมาแล้วนะครับอันนี้คือเหตุผลที่ว่า ทำไมขึ้นรูปโลกนะครับ เพราะว่า Wi-Fi ของคุณนะครับอาจจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ Wi-Fi ตรงนี้จะขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับ มันจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าใครเป็นปัญหาแค่ขึ้นรูปโลกแล้วมีแค่โหมดเครื่องบินนะครับ สันนิษฐานได้เลยว่า Wi-Fi ของคุณอาจจะ ปิดอยู่นะครับก็คือ driver นะครับปิดอยู่หรือไม่มี driver นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกวิธีครับถ้าของคุณผู้ชมนะครับ มีแบบนี้แล้วนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ยังขึ้นเครื่องหมาย เป็นรูปโลกอยู่นะครับให้คุณผู้ชมคลิกขวาครับ แล้วก็ Property ครับ ไปที่ Driver ครับ มาที่ Rollback Driver นะครับให้คุณผู้ชมกลับไปใช้ Driver ตัวเก่านะครับ ที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับเขาจะมีการ backup ไว้ให้นะครับให้กด Roll Driver นะครับพอกดเสร็จแล้วเขาจะทำการกลับไปใช้ Driver ตัวเก่ากดโอเคนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับจะกลับไปใช้ Driver เวอร์ชันที่ก่อนหน้านั้นยังไม่มีปัญหานะครับ ก็อันนี้น่าจะช่วยได้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมทำสองแบบแล้ว หรือ ไม่ได้เป็นแบบผมที่ว่าเป็นเครื่องหมายชี้ลง นะครับแล้วไม่มี wireless ด้วยนะครับหาแล้วยังไงใน Network Adapter ไม่มีคำว่า wireless ของคุณผู้ชมนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นเพราะตัวฮาร์ดแวร์ก็คือการ์ด wireless นั่นเอง นะครับ ถ้าใครใช้ PC อยู่นะครับ เป็น PC เวอร์ชันใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ เขาจะมีการ์ด wireless ให้ นะครับ ที่คุณผู้ชมจะใช้กัน แต่ถ้าเป็นโน๊ตบุ๊กนะครับ ผมแนะนำนะ ผมเคยทำคลิปไป 2 คลิปแล้วมั้งนะครับ ก็คือแนะนำการใช้ USB wireless นะครับ USB wifi นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้แบบนี้ครับ นะครับ อันนี้คือตัวช่วยนะครับในการแก้ปัญหาที่ว่าเน็ตของคุณขึ้นเป็นรูปโลกแล้วมีแต่โหมดเครื่องบินนะครับ อันนี้คือเราไม่มี driver นั่นเอง หรือไอตัวการ์ด wireless นะครับ มีปัญหา นะครับ อันนี้คือวิธีแก้ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วผมแนะนำนะครับ อันนี้ช่วยได้จริง แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย หลักร้อยเองครับ ดีฝ่าเราไปเปลี่ยนการ์ด wireless นะครับ ให้ช่างเปลี่ยนแล้วช่างบางที อาจจะคิดเราหลายร้อยหรือเผลอๆหลักพันต้นๆด้วยนะครับ อันนี้ หรือถ้าคุณผู้ชมทำอย่างที่ผมบอกไป 2 วิธีแล้วยังไม่ได้ผลนะครับ แล้วต้องการ จะมาสอบถามหรือแก้ปัญหาสอบถามผมเข้ามาได้เลยทางเพจนะครับ ผมยินดีตอบ แต่ขอย้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะครับ ทางด้านไอทีเยอะมากเนาะทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมนะครับ ผมขอย้ำนะครับ ให้ทักย้ำๆมานะครับ ผมเห็นผมตอบแน่นอน นะครับ บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ แต่วิธีที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ สามารถช่วยคุณผู้ชมได้เบื้องต้นนะครับ บางท่านอาจจะเป็นหลาย คนละแบบนะครับ มันสาเหตุมันเป็นได้หลายสาเหตุนะครับ เราต้องมาไล่ก่อน แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเป็นแบบผมอะที่มีเครื่องหมายชี้ลงนะครับ แบบ disable อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างนะ เนี่ยครับ ถ้าเป็น disable อย่างเงี้ยครับแล้วมาดู wifi ครับ ตรงนี้เป็นรูปโลกเลยครับ no connect นะครับ แล้วเปิดมาก็เป็นโหมดแบบนี้ครับ เนี่ย ถ้าให้เป็นอย่างเงี้ย แค่คลิกขวาแล้วกด enable ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ โอเค นะครับ ปัญหามันเป็นได้หลายสาเหตุ ลองเอาวิธีที่ผมบอกไปก่อนเนาะ นะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็ได้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะสอนวิธีการนะครับ วิธีการติดตั้ง USB adapter wifi ด้วยนะครับ วิดีโอต่อไปเนาะ เพราะว่าผมบอกก่อนนะ ถ้าใครเกิดปัญหาพวก wifi พวกอะไรแบบนี้ครับ ถ้าแก้ driver แล้ว driver ยังแก้ไม่ได้ ผมบอกเลยว่าเป็นที่ตัวการ์ด wireless แน่นอนนะครับ อันนี้คือวิธีแก้วิธีสุดท้ายจริงๆนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ